มันลำบากมากสำหรับเราอะ
อืม
นั่งร้องไห้เขากินข้าวแล้วเราก็นั่งร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะเราต้องเก่งค่ะ เราต้องเก่งเราต้องเป็นผู้หญิงเก่ง
ค่ะ
เราไม่ใช่ปล่อยให้เขาที่ต้องหาเงินเลี้ยงเราฝ่ายเดียวเราเคยเห็นคนพิการในชนบทที่คานอยู่เนี่ยซึ่งมีในหน้าจอให้เราเห็นคือความลำบากของคนพิการอ่ะมันมีมาก
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการกัลยายลนะคะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับผู้หญิงพิการมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญ ท่านหนึ่งนะคะเพชรรู้จักมานานแล้วค่ะ ท่านจะชอบแบบหลายคนนะคะจะชอบ ให้กับแขกรับเชิญของเราคนนี้ดูดวง เป็นแบบเป็นพวกหมอดูพยากรณ์อะไรพวกนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแม่นพอสมควรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเธอกันค่ะ เดี๋ยวให้เธอแนะนำตัวเองก่อนดีกว่า
ชื่อหมอแปมนะคะชื่อหมอแปมพยากรณ์ชื่อจริงก็พัชรนันท์นิธิยศจิรโชติค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อาชีพก็ หลายอย่างหลายอย่างค่ะก็ ที่คุณเพชรนำทางไปก็คือรู้จักในนามหมอแปมพยากรณ์จะเยอะกว่า
ค่ะ
ต่อมาก็ อาจจะนำตรงนั้นนะคะคือเป็นอาชีพหลักนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ทำหลากหลายอาชีพค่ะ
อืม
เพื่อความอยู่รอดในยุคโควิด
ใช่วันนี้นะเรื่องราวต้องอัดแน่นแน่นอนเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวตะกี้นี้เนี่ยพี่แปมชูมือให้ดู ก็เลยอยากจะทราบว่า พี่แปมเป็นอะไรมาเล่าคร่าวๆก่อนคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาเน้นตอนหลัง
ค่ะพี่แปมเป็นโปลิโอตั้งแต่เด็กค่ะเกิดมาได้5 เดือนก็เป็นคุณแม่บอกนะคะว่าเกิดมาได้5 เดือนก็เป็นโปลิโอแล้วช่วงชีวิตในวัยเด็กก็พี่อยู่เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะคุณพ่อเป็นข้าราชการแล้วคุณแม่ก็ขายของชำอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปไหนไม่ได้ได้แต่คานอยู่กับบ้านอยู่กับแม่เนี่ยแม่ก็ขายของชำอะไรเงี้ยพี่ก็เออ
อืม
ได้คือเราไม่เป็นไปไหนไม่ได้อะนะ คานไปอยู่กับบ้านเนี่ยเห็นเขาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยเราก็ไปไม่ได้จน เราจนอยู่กับแม่ตลอดอ่ะ
อืม
แม่ทำอาหารแม่ทำไส้กรอกทำแหนมทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเราก็ช่วยแม่ทำอยู่กับบ้านจนโตมาประมาณเกือบ10 ขวบอ่ะ8 ขวบเนี่ยถึงช่วยตัวเองได้นะคะเดินเดินกระตอกกระแตะได้เอาพอเดินกระตอกกระแตะก็เลย ก็แม่ก็ส่งไปเรียนที่ประจำอำเภอนะคะ
ค่ะ
ลักษณะก็ไปส่งแล้วเราก็ สมัยก่อนนะความพิการคนที่พิการสมัยนั้นจะลำบากมากไหนจะโดนสังคมเพื่อนไหนจะโดน สภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้องไห้กลับบ้านทุกวันนะคะเขาด่าเขาว่าอีเป๊อย่างเงี้ย
อืม
โกรธก็ทำยังไงได้เราก็ต้องไปเรียนใช่ไหมคะโกรธโกรธก็โกรธแต่มนุษย์เราก็ต้องโกรธทีนี้
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ใช้ปมด้อยให้เป็นปมเด่น
แต่ตอนนั้นพี่แปมยังเดินได้อยู่ใช่ป่ะพี่
การเดินต่อแตะเดินต่อแตะถือไม้เท้าอันนึงเดินกระเพกกระเพกเดินเป๋ๆนะคะขาลากไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ ขาลากไปเดินแบบแต่เดินมากๆก็เหนื่อยนะ
แต่พี่แปมเป็นสองข้างเลยเหรอพี่
เป็นข้างขวาค่ะซีกขวาค่ะ
เป็นข้างขวาข้างเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้างซ้ายก็เป็นแต่มันน้อยแต่มันน้อยกว่าข้างขวา
อืมค่ะ
ว่าจะมีแรงหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเราเรียนเก่งได้เมื่อก่อนได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเราได้98 99%เราได้ที่หนึ่งมาตลอดจน
โอ้โห
เก่งเก่งจนเพื่อนยอมรับอ่ะแล้วครู
อืม
เขาเลยแก้ปัญหาโดยให้เราเป็นหัวหน้าชั้นพอได้บอลมหนึ่งคุณพ่อก็ คือคุณพ่อก็ตั้งใจอยากจะให้เรียนดีๆนะไม่ต้องเดินนะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ที่นู่นอ่ะทุกที่ก็ต้องเดินเรียนถูกไหมคะเดินเรียนแล้วลำบากลำบากมากพ่อก็เลยมาส่งเรียนอัมพรไพศาลให้อยู่เรียนประจำแต่ปรากฏว่าเหมือนกับว่าโอ้โหแย่มากเลยอ่ะมันตัวเรานี่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไปขึ้นขึ้นคือเขาวิ่งขึ้นตึกอ่ะตุบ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 อะไรอย่างเงี้ยสถานที่อ่ะ มันไม่ มันลำบากมากสำหรับเราอ่ะ
อืม
นั่งนั่งร้องไห้เขากินข้าวแล้วเราก็นั่งร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะแบบ
แล้วเพื่อนไม่ช่วยเลยเหรอพี่แปม
ไม่ช่วยเลย
โอ้
โอ้ มันเป็นอะไรที่ไม่ช่วยเลยอ่ะ
โอ้ไม่ใจเลย
ไม่ใจเลยอะค่ะ
ไม่ใจเลยไม่
แต่เรา สังคมเมื่อก่อนนี่มันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะมันจะคือตัวใครตัวมันนะคะพ่อก็บอกว่าให้มาเรียนศรีสังวาลดีกว่าก็เข้ามาศรีสังวาลแล้วก็มาใช้ชีวิตกับคนพิการด้วยกันก็โอ้ที่นี่
อืม
happy สิคะเพราะว่ามันมีพรรคพวกเดียวกันอ่ะเออแล้วก็ มันแบบเป็นอะไรที่อยู่ด้วยกันอ่ะคนมันเหมือนกันอ่ะมันเจอเผ่าเดียวกันเหมือนก็เจอเผ่าเดียวกันนะพูดถึงก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้กันอย่างเงี้ยเนี่ย
อืมค่ะ
พี่ กุหลาบเนี่ยเขาจะอยู่ เป็นรุ่นพี่พี่ปีนึง
อ๋อค่ะพี่แปมแล้วพี่แปมเห็นว่าเพิ่งประสบอุบัติเหตุ หกล้มเหรอพี่ ต้องนั่งรถเข็นเนี่ย
วันที่22กันยาค่ะพี่หกล้ม
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยค่ะหกล้มในห้องน้ำ
อืม
22 กันยาปี 63 เนาะ
ใช่ค่ะที่โรงแรมทีเคพาเลซโอ้โห น้องเพชรเอ้ย มันไม่เป็นมันสุดยอดของชีวิตที่เจอตรงนั้นเลยอ่ะ
เหรอ
มันคือเรากลายเป็นคนไข้นอนติดเตียงน่ะ นะคะ
อืม
เราผ่าตัดเราเอาเหล็กใหม่ใส่เพราะกระดูกมันร้าวอ่ะทีนี้
ค่ะ
นี่การที่เราเคยใช้ชีวิตโดยพี่เป็นคนที่หยุดไม่หยุดนิ่งไงขับรถพี่ก็ขับเอง
ค่ะ
รถก็ขับเอง
ค่ะ อืม
ไปไหนก็ช่วยตัวเองได้ตลอดไม่ได้ง้อใครเลยอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวตลอดเพราะตอนที่มาเป็นเนี่ยนอนติดเตียง4 เดือนเต็มๆอ่ะ4 เดือนเต็มๆนะคะมันซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเจ็บปวดมากในเรื่องเนี้ยซึ่ง คนเคยโทษนะคนเคยเข้าห้องน้ำเองทำความสะอาดเองอะไรเอง ต้องมีพี่เลี้ยงคอยมาดูแลพี่ถึงเข้าใจอ่ะเข้าใจคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม
ว่ามันโหมันแสนสาหัสจริงๆนะ ล้มในห้องน้ำกระดูก ต้นขาร้าว
อ๋อก็เลยต้องผ่าตัดเนาะ
ต้องใส่เหล็กดาม ใช่
ผ่าตัดใส่เหล็กดาม ค่ะและตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังขับรถไม่ได้
อ๋อ
แต่ก็ดูแลตัวเองได้บ้างไหมพี่เข้าห้องน้ำทำกิจวัตรตัวเองได้ไหม
อ๋อตอนนี้ทำได้แล้วเข้าห้องน้ำอาบน้ำทุกอย่างเองได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
อ๋อค่อยชั่วเนาะแล้วตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่บ้าง สัมมาอาชีพเนี่ย
พี่สัมมาอาชีพของพี่นะพี่
ค่ะ
ก็ทำพี่เป็นคนชอบประดิษฐ์ค่ะประดิษฐ์ดอกไม้ประดิษฐ์โน่นประดิษฐ์นี่แต่ช่วงจังหวะนี้มันจะมานั่งทำประดิษฐ์ดอกไม้มันไม่ทันกินหรอกค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามันจะต้องหาอะไร คือในโลกของออนไลน์โลกของโทรศัพท์โลกของการที่ไม่ต้องเจอหน้ากันเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราเมคเงินขึ้นมาพี่ก็ศึกษาเรื่องเทรด forex
อืม
ทั่วโลกเนี่ยนะคะแม่บ้านของต่างประเทศเนี่ยเขาจะเทรด forex กัน
ค่ะ
อย่างสิงคโปร์เนี่ยแม่บ้านไม่มีอะไรทำก็เทรด forex กันการเทรด
อืม
forex หมายถึงว่าการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยค่ะขึ้นขึ้นลงลงสมมุติว่าน้องเพชรจะไปต่างประเทศใช่ไหมคะเราจะไปแลกเงินนี้ได้จำนวนเท่านี้ ขากลับมาเราได้เพิ่มขึ้นมาแสดงว่ามันขึ้นขึ้นลงลง
มีอีกอันนึงเรื่องของการปรึกษาปัญหาครอบครัวค่ะพี่
ปัญหาครอบครัวเนี่ยนะพี่เป็นหมอดูใช่ไหมคะเพราะพี่ทายถูกต้องเนี่ยทุกคนก็จะหันเข้ามา
อืม
พูดคุยขอคำปรึกษาคนที่หมดกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย มันก็จะต้องมาปรึกษาที่ตัวเรา
อ้าวคุณผู้ชมใครที่สนใจเรื่องของการดูหมอนั้นอาจจะต้องไปปรึกษาทางพี่แปมดูนะคะปรึกษาปัญหาครอบครัวพี่แปมน่าจะมีคำตอบดีๆให้นะคะอาจจะจากตัวเลขพี่แปมดูแบบไหนอ่ะพี่แปมดูแบบวันเดือนปีเกิดหรือว่าดูไพ่หรือว่าดูไพ่ยิปซีหรืออะไรยังไง
อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมของดวงชะตาชีวิตของแต่ละคนค่ะบางทีคนต้องการคำตอบด่วนอย่างเช่นพรุ่งนี้จะไปสมัครงานจะได้ไหมคะหมอแปมพรุ่งนี้จะมีโชคไหมหมอแปมอะไรทำนองเนี้ยมันก็ต้องเปิดไพ่ว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนแต่ถ้าเรื่องนานๆในการลงทุนใหญ่ๆอย่างเงี้ยลงทุนอันไหนดีเนี่ยมันก็ต้องเอาตัวเลขมาประกอบเพราะว่าดูเลขบัตรประชาชนเป็นหลักว่า
ค่ะ อ๋อ
เอ้ยมันจะต้องระยะยาวเพราะว่าเราไปเปิดไพ่ไม่ได้เพราะจังหวะนั้นถ้าเกิดเปิดไพ่ไปเขาลงทุนไปปุ๊บเขาเจ๊งทำไง
อืม
โอ้ยคุยแค่นี้ก็มันแล้วนะคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของพี่แปมเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาติดตามเรื่องราวของพี่แปมกันต่อค่ะ
พอเราเปิดไพ่แล้วเราก็รู้เลยว่าเอ้ยมันเจอปัญหาแบบนี้สามีคุณเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมลักษณะของแฟนคุณตอนนี้มันโดนของ
พี่แปมไปพบกับสามีได้ยังไง โอ้โห <laughs> คลาสสิกมากประโยคนี้
ก็ เราก็ไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์เนาะเราก็ไปเที่ยวงานเกษตร คือเราจะไปไหนคนเดียวไม่ค่อยจะมีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพื่อนสนิทเนี่ยไม่มีใครไปด้วยเพราะเราพิการแล้วเราเดินช้าต้วมเตี้ยมเขาไม่ทันใจเขาเนี่ยเราก็โอเคไปคนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูไปเที่ยวคนเดียวไปเดินเราก็ถือไม้เท้าเดินเดินไปแล้วก็เดินหกล้มแล้วเขาก็มาช่วย เขามาช่วยเราพยุงขึ้นแล้วก็เดิน
แล้วแบบ
เขามาช่วยเราดึงพยุงขึ้นแล้วเขาถามว่ามาคนเดียวเหรอเราก็บอกมาคนเดียวบอกว่า อันนั้นผมแล้วก็ลูกคุณอ่ะเราก็มาคนเดียว
ค่ะ
งั้นผมไม่มีเพื่อนพอดีเราผมก็เลยชวนไปนั่งดูดนตรีดาวกระจุยเราก็โอเคนั่งคุยนั่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ส่งขึ้นรถเมล์กลับบ้าน ส่งขึ้นรถเมล์กลับบ้านแล้วเราก็กลับแล้วเขาก็ขอเบอร์โทรเราแล้วเขาก็
ค่ะ
เริ่มโทรเริ่มอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะ ก็คือ ก็รู้อะว่าเขาเริ่มชอบเราอะไรเงี้ยคือโทรเช้าโทรเย็นอะไรเงี้ยโทรเช้าโทรเย็นกินข้าวหรือยังทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อื
แต่เราก็รู้ตอนหลังแล้วว่าเขาเป็นตำรวจ
ม ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ด้วยความที่เราต้องเจียมตัวเนาะพูดถึงเนาะคนพิการนะเราก็จะเป็นอะไรกับเขาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า พอต่อมาเราก็เจอปัญหาวิกฤตในชีวิตเราแหละเราก็ เอาอย่างวะเอายังไงวะ ก็เลยตัดสินใจเขาขอแต่งงาน13มั้ง
อ๋อ
23
ค่ะ
ก็โอเคตัดสินใจบอกว่าถ้าชอบฉันจริงแล้วก็ไปขอแม่ฉันดิ
อืม
ก็เราไม่ได้คือพูดตรงๆว่าเราก็ไม่ได้รักไม่อะไรนะแต่ว่ามันเป็นความจำเป็นน่ะแล้วก็เป็นการท้าทายด้วยอ่ะ
ทำไมพี่แปมใช้คำว่ามันเป็นความจำเป็นน่ะ
คือปัญหาในชีวิตในครอบครัวนั่นแหละว่าอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าเราจะต้อง อย่างนี้แต่เผอิญเขาเป็นคนดีจริงๆเขาเป็นคนดีเขาบอกว่าถ้าข้างในก็ไปขอแม่สิเขาก็ไปจริงๆก็พาครอบครัวเขาไปขอแม่
อืม ค่ะ
แล้วที่บ้านก็ตกใจเหมือนกันว่ามันจะมารักลูกเราจริงขนาดพี่ชายพี่ยังไม่เชื่อเลยบอก
แล้วพี่แปมอยู่ใช้แบบเขาเรียกใช้กลยุทธ์แบบไหนถึงจะแบบมีชีวิตคู่อยู่ได้ยาวนานมาปานนี้
ที่จะให้เขาอยู่กับเรานานๆนะคะหนึ่งมันก็ประกอบไปด้วยว่าบุญเราละแหละนะคะต่อให้บุญของพี่เชื่อเรื่องกรรมกรรมกรรมเรื่องกรรมเรื่องบุญเรื่องกรรมนะ
อืม ค่ะ
เขาพี่เชื่อผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนดีจริงๆที่เข้ามาสู่ชีวิตเราแล้วเราคือเราพูดอะไรเขาจะต้องเขาคือเขาโอเอออห่อหมกหมดอ่ะเขาเอาใจเราทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วเราเป็นคนมีเหตุผลว่าเอ้ยสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้นะเธอสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้ฉันต้องการแบบนี้นะเพราะว่าฉันพิการฉันต้องการแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเธอก็ไม่เขาคือเขาก็พยายามเข้าใจเราเราก็พยายามเข้าใจเขาเราต้องเก่งค่ะ เราต้องเก่งเราต้องเป็นผู้หญิงเก่ง
ค่ะ
เราไม่ใช่ปล่อยให้เขาที่ต้องหาเงินเลี้ยงเราฝ่ายเดียวเราต้องเก่งในเรื่องการหาเงินด้วย
อืม
พี่แปมและการที่เป็นที่ปรึกษาให้กับครอบครัวเนี่ย ครอบครัวต่างๆเลยเนี่ยพี่แปมช่วยยังไงอะคะพี่
พี่เป็นหมอดูใช่ไหมคะพี่เป็นหมอดู
ใช่ อืม
แล้วก็มีคนพิการคู่หนึ่งมาดูกับพี่
ค่ะ
ซึ่ง คนตอนแรกเป็นคู่ปกติแหละก็มาดูดวงกับพี่แล้วต่อมา
ค่ะ
จะแต่งงานกันอาทิตย์หน้าแหละก็ขึ้นไปทาสีบ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทาสีบ้านแล้วก็ผู้หญิงก็หล่นลงจาก บันไดทาสีแล้วก็เป็นอัมพาตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ เขาเราก็เลยเป็นที่ปรึกษาเขาว่าเอ้ย คนเราเนี่ยนะเวลารักกันน่ะก็แล้วเขาก็มีลูกด้วยกันด้วยนะมีลูกด้วยกันด้วยนะแล้วทีนี้พอจะแต่งงานแต่เขา มีลูกก่อนหน้าที่จะแต่งงานเขาก็
อืม
ทีนี้เขาก็มาปรึกษาพี่ ผู้หญิงเขาก็มาร้องห่มร้องไห้ว่าสามีเขาจะทิ้งเขาแล้วเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่ารบกวนให้สามีมาคุยสายกับพี่ได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
รบกวนได้ไหมแต่พี่ก็บอกพี่ก็ทายไปตามดวงว่าชีวิตผ่านมาเป็นแบบนี้อย่างนี้นี่นะเป็นอย่างนี้นะ ผู้ชายเนี่ยมีความต้องการทางเซ็กส์สูงแต่ผู้หญิงไม่สามารถตอบสนองในเรื่องนี้ได้
ค่ะ อืม
แล้ว มันคนเรามันมีวิธีการแต่ถ้าเกิดคุณแยกไปปัญหาที่จะตามมาคือลูกกำพร้าพ่อพร้าแม่ครอบครัวมีปัญหาใช่ไหมคะเกิดปัญหาตามมาอีกเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณหวังแต่เรื่องอย่างเนี้ยเรื่องเซ็กอย่างเดียวเนี่ยซึ่งผู้หญิงไม่สามารถตอบสนองคุณได้เนี่ย คุณมีวิธีการคุยกันไหม คุณมีวิธีการแบบอะไรอย่างพี่ก็แนะนำไปนะตามวิถีของพี่
อืม
มีอีกกรณีหนึ่งที่ว่าเป็นโดนมนต์วูดูอะไรพวกนี้แบบต่างประเทศอะไรพวกเนี้ย ที่พี่เคยคุยอ่ะที่พี่เคยคุยแล้วเพชรเล่าให้ฟัง
ว่าอันนั้นพี่ดูดวงคนต่างประเทศลูกศิษย์ต่างประเทศนะคะแล้วก็อยู่ต่างประเทศนี่แหละยุโรปโทรมาเป็นคนไทยเป็นสาวไทยแล้วก็เขาก็ร้องห่มร้องไห้เพราะว่าสามีเขาไล่เขาออกนอกบ้านแล้วหิมะก็ตกเขาก็บอกอาจารย์เนี่ยดูอยู่นอกบ้านนะเนี่ยหนูแบบอย่างนั้นอย่างนั้นเราก็โอ้ประมาณตีหนึ่งที่เราลุกขึ้นมาดูดวงเขาอะเราก็เลยบอกว่า
อ๋อ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็น พอเราเปิดไพ่แล้วเราก็รู้เลยว่าเอ้ยมันเจอปัญหาแบบนี้สามีคุณเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมลักษณะของแฟนคุณตอนนี้มันโดนของ
มีไหมแล้วมีไหม
มีค่ะมีตุ๊กตาวูดู
มันจะมีเบรกอีกแล้วพี่ <laughs> ที่จริงเนี่ยอยากจะคุยต่อนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สนใจอยู่เหมือนกันคือเป็นผู้หญิงอะเนอะสนใจในเรื่องของหมอดูในเรื่องของตัวเลขไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยผู้หญิงสนใจเราก็อยากจะรู้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เวลาในช่วงนี้หมดลงไปก่อนเดี๋ยวอย่าลืมไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีต่อค่ะแป๊บเดียวค่ะ
เพื่อนพี่ไปเช่าคอนโดอย่างหรูเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
ปรากฏว่าลิฟต์มันจะต้องต่อจากบันไดแต่ให้นางไป ใช้ไอ้ลิฟต์ขนขยะ
เอ้า
โอ้ยเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมแป๊บเดียวเองนะเนี่ยรายการเนี่ยพี่แปมอยากให้พี่แปมเนี่ยเล่าถึงเรื่องขององค์กรคนพิการบ้าง
พี่ก็เป็นกรรมการบริหารสมาคมมา8 ปีนะคะ2 สมัยซ้อน
สองสมัย
นะคะพี่ก็เข้าไปร่วมพิจารณาโครงการนู่นนี่นั่นในเรื่องต่างๆเนี่ย ซึ่งมันเป็นเหมือนกับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอะค่ะ
ถามพี่แปมว่าอยากเห็น องค์กรคนพิการเป็นแบบไหนบ้าง
พี่ไปดูงานที่นาโกย่าค่ะดูการพัฒนาของเขาแล้วอยากจะมาพัฒนาประเทศเรา
ค่ะ
1สิ่งอำนวยความสะดวก2อาชีพคนพิการนะคะ
เออค่ะ
3ผู้ดูแลคนพิการ
อือฮะ
จะเห็นได้ว่าทุกวันเนี้ยมันมีความจำเป็นมากนะคะ
ค่ะ
เงินส่วนกลางของรัฐบาลที่มีอยู่เนี่ยมันควรจะจำแนกออกไปหลายๆอย่าง
เปรียบเทียบระหว่างต่างประเทศกับในประเทศไทยเราเนี่ย ในประเทศไทยเราเนี่ยควรจะต้องปรับอะไรอีก
โอ้ยครับบางทีเจอเพื่อนพี่ไปเช่าคอนโดอย่างหรูเลยครับพี่น้อง
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าลิฟต์มันจะต้องต่อจากบันไดบันไดจะต่อจากลิฟต์อย่างเงี้ยอย่าให้พูดนะว่าโครงการไหน
วิทย์
แต่ให้นางไป ใช้ไอ้ลิฟต์ขนขยะ ลิฟต์ขนขยะ
เออ
นางก็ต้องไปใช้ลิฟต์ขนขยะ
เอ้ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมซึ่งเพชรเนี่ยงงใจมากเลยไอ้เรื่องทางลาดเนี่ยนะทางลาดนี่ก็คือทำทางลาดมาดิแต่ก่อนจะขึ้นทางลาดนี่มีกระไดขึ้นมา กระไดขึ้นมาขั้นหนึ่งปุ๊บแล้วก็ถึงจะเป็นทางลาดอะไรเงี้ย ซึ่งเอาแล้วจะทำทางลาดขึ้นมาทำไมอ่ะเราก็ต้องยกขึ้นกระไดอยู่ดีคุณทำทางลาดลงมาสุดเลย ใช่ไหมพี่ ถ้าจะทำทางลาดทำทางลาดลงมาสุดเลยแล้วจะได้ขึ้นได้ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะต้องแบบมีอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปปุ๊บแล้วถึงจะทางลาดขึ้นไปอันนี้ผิดสุดท้ายนี่คืออยากจะให้พี่แปมเนี่ย พูดอะไรในสิ่งที่พี่แปมอยากพูดหรือว่าอยากจะทำเพื่อคนพิการ
ถ้าพี่มีอำนาจนะคะ
อืม
ถ้าพี่มีอำนาจในการตรวจสอบหนึ่ง
ค่ะ
ภาษีของประชาชนภาษีที่เขาให้ไป
อืม
กับหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ พี่พยายามกระจายลงไปเพื่อให้คนพิการได้สิทธิในเรื่องของ ภาษีตรงนี้ให้มากที่สุด นะคะ
อืม
กระจายออกไปสู่ชนบทกระจายออกไปสู่ให้เขาเพื่อให้เขาไม่ว่าจะเป็น อบตอะไรอย่างเงี้ย
พี่หมายถึงมาตรา3 3 3 3 5ของพรบคุ้มของพรบส่งเสริมและอะไรนะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็
อ่าค่ะ
ไอ้เนี่ยคืออยากทำที่สุดอยากจะกระจายอำนาจสู่ชนบทนะคะเพราะว่าเราเคยเห็นคนพิการในชนบทที่คานอยู่เนี่ย ซึ่งมีในหน้าจอให้เราเห็นซึ่งมีในหน้า Facebook ให้เราเห็น
อืม
คือความลำบากของคนพิการอ่ะมันมีมากเพราะฉะนั้นเราเป็นคนพิการเราก็ต้องดูแลคนพิการสิทธิโอกาสของเขา
ค่ะ
โอเค เวลาหมดลงแล้วพี่แปมโอ้เพชรรู้ว่าพี่แปมอยากจะพูดอะไรอีกเยอะนะคะมีเรื่องอยากจะพูดเยอะมากเลยนะคะสำหรับพี่แปมของเราคนนี้เนี่ยนะคะก็อย่างนี้ใครมีปัญหาอะไรใครที่มีเรื่องราวที่อยากจะปรึกษาลองโทรไปปรึกษากับพี่แปมได้
ใน Facebook ก็ได้นะคะหมอแปมพยากรณ์
เปิดเข้าไปใน Facebook หมอแปมพยากรณ์ก็ได้นะคะเดี๋ยวเพชรจะขึ้นให้หมดเลยนะคะ
สำหรับรายการนี้ดูให้ฟรี1สัปดาห์
สำหรับใครที่มาจากรายการเราพี่แปมบอกว่าจะดูให้ฟรี1สัปดาห์
เดือนหนึ่งก็ได้เดือนหนึ่งก็ได้อ่ะ
โอเคเดือนหนึ่งเพิ่มโอ้โห ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่แปมค่ะได้ช่วยเหลือคนพิการอย่างที่พี่แปมตั้งใจไว้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้รวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็อาจจะจัดตั้งกันมาขึ้นมาเป็นองค์กร อาจจะเป็นองค์กรง่ายๆชมรมหรืออะไรอย่างนี้นะคะเป็นรูปธรรมแล้วก็จะได้ช่วยเหลือผู้หญิงพิการด้วยกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะ หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะพี่แปมค่ะลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะจนกว่าจะพบกันสัปดาห์ต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ลิฟต์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ต่ออีกต้องข้ามสะพานอีกไม่รู้ชีวิตจะปลอดภัยไหมไปยัง
ไปเลย